สวัสดีนะคะพี่ๆแม่ค่ะวันนี้นะคะแม่ควานนะคะก็ได้เอาผลไม้ส่วนแบ่งนะคะมาให้คุณยายน้องพลอยแล้วนะคะผลไม้พี่ๆแม่ๆนะคะที่เติมคะแนนเข้ามานะคะแม่ควานได้นำเอามาให้น้องพลอยแล้วนะคะพี่ๆแม่ค่ะ ส่วนแบ่งของคุณยายน้องพลอยนะคะให้คุณยายได้ทานเหมือนกันนะคะ เพราะว่าน้องจิมมี่น้องมีนานะคะเป็นคนรับออเดอร์นะคะเป็นเชือกที่รับออเดอร์นะคะอันนี้ก็คือผลไม้ส่วนแบ่งนะคะของคุณยายน้องพลอยนะคะคุณยายได้ได้ทานผลไม้หวานๆเหมือนกันนะคะแม่ควานก็จะได้นำเอามาให้ทุกเช้าเลยนะคะได้นำผลไม้ส่วนแบ่งของคุณยายน้องพลอยนะคะมาให้ตอนเช้านะคะทุกเช้าเลยนะคะคุณยายก็ทานนะคะหม่ำนะคะหม่ำ หม่ำๆเลยนะคะคุณยายอร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะคุณยาย คำใหญ่เลยคุณยายคำใหญ่เลยนะคะคุณยายคุณยายกินคำใหญ่เลยนะคะ ส่วนสบายใจเลยไหมคุณยาย กวางกวากแหกหางไปมาไปมาเลยใช่ไหมสบายใจแล้วได้ทานผลไม้นะคะ แม่ควานก็จะได้นำมาให้ทุกเช้าเลยนะคะ ผลไม้ของคุณยายน้องพลอยนะคะ ขอบคุณพี่ๆแม่ๆทุกท่านนะคะที่เข้ามาเมตตาน้องช้างตกงานทั้งสามเชือกนะคะที่เข้ามาอุดหนุนผลไม้หวานๆให้น้องช้างได้ทานนะคะ ขอให้พี่ๆแม่ๆทุกท่านนะคะเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานเลยนะคะคิดหวังสิ่งใดสมปรารถนานะคะร่ำรวยอยู่แล้วก็ขอให้ร่ำร่ำรวยๆยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะส่วนแบ่งของคุณยายน้องพลอยน้องพลอยได้คุณยายน้องพลอยได้ทานแล้วนะคะส่วนแบ่งของคุณยายน้องพลอยนะคะคุณยายได้ทานแล้วนะคะพี่ๆแม่ๆขา ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามาเมตตาน้องช้างทั้งสามเชือกนะคะได้ทานผลไม้หวานๆวันนี้นะคะในแต่ละวันนะคะ อร่อยไหมคุณยายอร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะคุณยายจ๋า ทานผลไม้หวานๆอร่อยไหมคะ เคี้ยวเอื้องๆนะคะ คุณยายเคี้ยวเอื้องๆนะคะ ผลไม้หวานๆนะคะ คำใหญ่จังคุณยาย คำใหญ่ๆเลยนะคะ คุณยายกินคำใหญ่ๆเลยนะคะ ขอบพระคุณพี่ๆแม่ๆทุกท่านเลยนะคะ ขอบพระคุณพี่ๆแม่ๆทุกท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่ควานด้วยนะคะ กดกระดิ่ง กดแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ ฝากเมตตาช่องจิมมี่มีนาชาแนลด้วยนะคะ พี่ๆแม่ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ